สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ ของชาวธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะดวงที่แม่หมอวางอยู่นี้เป็นดวงโดยรวมนะคะทุกคน มันไม่สามารถไปตรงกับทุกท่านได้นะ อยากให้ดูเป็นแค่แนวทาง เป็นแง่คิดจะดีที่สุดนะคะ ไพ่ตรงนี้อ่านสลับกันได้ด้วยเนาะสองคนรักเก่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคุณก็ต้องจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว หรือรักๆเลิกๆก็ส่องได้เช่นกันมารับชมรับฟังกันค่ะ ใบแรกเลยนะ คุณอาจจะมีความรักที่ผ่านมาเป็นรักต่างวัยไหมคะ ถ้าคุณไม่อายุน้อยกว่าเขาแปลว่าเขาอายุน้อยกว่าเรา Knight of Swords The Chariot โยกกันหมดเลย แปลว่าความรักของคุณแถมอยู่ไกลได้ด้วยนะ ถ้าไม่ได้อยู่ไกลก็แปลว่าคนนี้ทำงานเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับการแข่งรถ อุปกรณ์รถ หรือการขนส่งการเดินทางเป็นแอร์เป็นสจ๊วตก็ได้ The Chariot เนี่ยเป็นวิศวกรก็ได้นะคะทุกคน ความรักที่ผ่านมาบอกธาตุก่อนนะ คุณอาจจะดิวกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีตุลลัคนาตุลกรกฎลัคนากรกฎ คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันอาทิตย์ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ King เหรียญกับหนึ่งเหรียญธาตุดินเนาะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน The World คนเกิดวันเสาร์หรือคนไกลหรือคนต่างชาติก็ได้นะ มาดูความรักที่ผ่านมา Nine of Swords 5ไม้เท้า เด็กถือถ้วยThe Devil The Devil นี่มังกรลัคนามังกรนะคะ The Hangman 2เหรียญ 6ดาบ 4ถ้วย 4ดาบ 2ดาบ The Judgment และไพ่8ไม้เท้า ที่ผ่านมาหมอว่าคุณก็ยังเคยคุยกันอยู่นะ แต่ไม่ว่าจะนานๆคุยทีหรือทักเป็นข้อความก็ได้แต่มันน้อยน้อยลง The Hangman เป็นสภาวะที่นิ่งเงียบ บางครั้งคนเราไม่ได้บอกว่าเลิกกันก็มีนะคะ การนิ่งเงียบไปมันเหมือนการสื่อว่าฉันอยากจะจบความสัมพันธ์ก็มีนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ บางคนเป็นสภาวะที่นิ่งเงียบ ดูดีๆนะคะ คนที่เข้ามาคุยกับเราหนึ่งนะคะ บางคนคุยกับคนทางไกลดูให้ดีหนึ่งเขาอาจจะพันธนาการกับสิ่งอื่น เช่น อาจจะไม่ได้จริงใจกับเราหรอก เพราะว่าอาจจะเข้ามาหลอกเราเรื่องเงินทองหรือเขามีคนของเขาก็ได้นะเดวิลเขาไม่จริงใจกับเราเจ้าชู้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้แต่บางคนนะคะห้าไม้เท้าเนี่ย บางคนคบกัน มันเป็นเรื่องความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจเลยเนี่ย ทัศนคติไม่เคยตรงกันเลยสองดาบเจอ Queen of Swords เจอห้าไม้เท้า เล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกยุ้มยิ้ม คุยกันไม่รู้เรื่อง เหนื่อยทุกคนเลย move ออกมา เบื่อในความรักความสัมพันธ์ บางคนเป็นสภาวะที่เราทุ่มเท เรารักเขามากกว่าเขารักเรานะสี่ถ้วยเนี่ย เราให้ใจให้ความดูแลนะคะ เราพยายามประคับประคอง แต่ความรักความสัมพันธ์มันเหมือน มันค่อยๆนิ่งห่างกันไปนะคะทุกคนมันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง ตรงนี้แต่ถ้าบางท่านบอกว่าฉันเป็นแฟนแล้วคบกันมานาน นะคะคนคนนี้เขาก็คงจะเจ้าชู้นะคะทุกคนบางทีเจอหรือจบกันบางอย่างมันเป็นแค่เราเป็นแค่คู่วิบากที่จรมาเจอกันก็ได้นะ มีคนตัดสินใจบางอย่าง นะตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างก็ได้ บางคนถูกปิดกั้นไหมคุยน้อยลง นะหรือบางท่านก็โดนบล็อกถ้าคุณไม่บล็อกเขาเขาก็บล็อกเรานะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างมาส่องชีวิตเขากันบ้างเขาเป็นอย่างไร หมอมินจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมานะ The Hermit นะคะ อันนี้ชอบกันลัคนากันหมอมินว่าเขานิ่งเงียบแต่คิดนะคะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆกับคุณอยู่นะสภาวะที่นิ่งเงียบเนี่ย จติเขามีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรหรือเปล่าทุกคนต้องเลือกอะไรบางอย่างไหม สองเหรียญนะคะความรักความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ต้องประคับประคองหรือเขามีสองช้อยอยู่ในมือ นะคะบางคนความรักอยู่ไกล บางท่านมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาความไม่เข้าใจกันคิดไปคนละทางเข้าใจเป็นคนละอย่าง นะคะทัศนคตินั่นแหละไม่ตรงกันก็แปลว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เช่นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหากัน อย่างที่หมอบอกแล้วค่ะมีการบล็อกกันไปด้วย นะตรงนี้ สี่ถ้วยมันมีความรู้สึกที่มันไม่ใช่อะไรนะคะมันเบื่อ นะคะถ้าอายุที่น้อยกว่าเนี่ยหมอว่าเขายังต้องการการเติบโต คือถ้าอายุที่ต่างกันมากนะคะแล้วก็ถ้าเขาเป็นเด็กกว่าคุณมากๆเนี่ย บางครั้งเขาอาจจะตัดสินใจและอยู่ไกลได้ด้วยนะคะ อาจจะหมายถึงมองถึง ความต้องการความสำเร็จการงานการเงินของเขามากกว่าคือยังไม่ได้ที่จะคอมมิตเมนต์เรื่องความรักว่าเอ้ยต้องเป็น step ความรักนะคะ ไม่ได้รักเรามากพอนั่นแหละอย่างนี้ดีกว่าต้องการเป็นอิสระ ถ้าคุณบอกว่าเรามาคุยกับเราทำไม ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือบางคนก็แค่รู้สึกดีแล้วก็เราคุยพอสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าทั้งอะไรที่มันต่างกันความห่างไกลด้วยไหมเลยนิ่งเงียบไปหรือเปล่ามันมีอะไรที่ต้องตัดสินใจเลือกอยู่ตรงนี้นะคะ ควีนถือไม้เท้า นะ และอีกอย่างหนึ่งหมอมินว่า ถ้าเขาเป็นคนที่โสดอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะมันมีการเห็นไหมรักพี่เสียดายน้องแต่แล้วสุดท้าย อาจจะเลือกที่จะนิ่งเงียบใส่เรา เขาก็คิดถึงคุณนะคะนึกถึงอยู่นะ ตรงนี้นะคะ บางคนเนี่ยไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน บางท่านเป็นแฟนกันแล้ว เป็นครอบครัวหรือเปล่า หรือคุณเคยมั่นคงกับเขา ณ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรก หมอว่าเขานึกถึงคุณอยู่นะ มีคนใหม่ๆมาแทรกมาคุย แต่ตอนนี้เหมือนรู้สึกว่า ฝั่งเขานะคะ มันก็ไม่ใช่สำหรับเขาก็ได้นะ คืออย่างนี้นะคะ บางคนเนี่ยเหมือน คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ไหมคะ The Fool The Lover พวกนี้คือทำตามใจ มีคนเข้าหาก็ไป แต่แล้วสุดท้ายมันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเขา เพราะคุณคือคนที่ใช่และมั่นคง ไพ่พวกนี้นะคะ ตัดสินใจด้วยเหตุผลว่าเอ้ยคุณนี่แหละคือใช่แล้ว หมอไม่รู้นะว่าใครบางคนจะทักทายกลับมาเพราะไพ่8ไม้เท้าสื่อสารอยู่ฝั่งนี้ฝั่งคุณนะคะ มาดูกัน มาดูว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะ เด็กถือไม้เท้า คนคนนี้เขาก็นึกถึงคุณอยู่นะ เขาก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ คุณคือความรักหรือคนที่เข้าใจเขาได้มากที่สุด บางคนเป็นรักต่างวัยแถมอยู่ไกลกันด้วยไหมนะคะ คิงถือไม้เท้า สเต็งนะคะ King of Swords นะ มันเหมือนว่ามันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ สองดาบนะคะ เพราะอะไรคะ แฮงแมนมันไปต่อไม่ได้อะ ทั้งที่เขามีใจนะดูนะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่มันคลิกกันนะมันรู้สึกถูกชะตาถูกโฉลก แต่ว่ามันมีอะไรที่เหตุผลไปต่อไม่ได้ มันอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกฝั่งเขาหรือความรักมันไกลกันด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ความคิดความอ่านไม่ตรงกัน หรือมีแต่เรื่องขัดแย้งกันหรือเปล่าคะทุกคนมันเหนื่อย นะคะ เลยมูฟออกมา เขาส่องคุณคุณก็ดูดีนะ มีความสุข สวยดูดีดูหล่อ มีเงินมีงาน นะคะ ตรงนี้ แปลกเนาะ นะไพ่ตรงนี้มันเหมือนว่าเขาก็คิดถึงคุณเห็นไหมไพ่ตีคู่มา บางคนรู้สึกว่ามัน คิดถึงกัน แต่ว่ามันมีอะไรที่เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ นะคะ หรือเขามีคนของเขาก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันไม่มีแปลว่าคุณทั้งคู่มันมีความรู้สึกว่ามันทัศนคติบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงกันคบกันแล้วมันเหนื่อย เขาก็นึกถึงคุณนั่นแหละ แต่มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ หรือเขากำลังติดขัดมีปัญหาต้องการเคลียร์อะไรบางอย่างก็ได้นะ มาดู action กันบ้างนะคะ เป็นอย่างไร ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ ไนท์ถือถ้วย เขาก็บอกว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณนะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่แน่ใจ มีการปิดกั้นอะไรสักอย่างมั้ง หรือมีการได้ตัดจบกันไปก่อนหน้านี้ไหมนะคะ หรือมันเป็นเรื่องทำให้กันและกันเสียใจ หรือเขาทำให้คุณเสียใจอะ เรื่องสามเศร้าที่ผ่านมานะคะ ไพ่เนี่ยหมอพูดเลยว่าที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องหนึ่ง พูดจาทิ่มแทงให้เสียใจ ถ้า2ใบตีคู่มา บางท่านถ้า The Lover เจอ3ดาบเนี่ยนะคะ อันนี้คือมองไม่ยากเลยนะ เป็นเรื่องสามเศร้า เขาอาจจะมีก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือมีคนคุยตีคู่มากับคุณนะทุกคน แล้วถ้าไกลกันด้วย มันจะทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากฝั่งเราหรือเปล่า เลยเลือกที่จะตัดจบกับเราไป เพราะว่ามันไม่แน่ใจอะไรหลายๆอย่างนะตรงนี้ นะ เขาบอกจะเป็นไปได้ไหมนะ ถ้าเขาอยากบอก อยากกลับมาเริ่มคุยมาเริ่มดีลใหม่ตรงนี้นะคะ ทำให้คุณเสียใจแล้วอ่ะ ตัดไปแล้วอ่ะ หรือเลือกที่จะห่างไปเนี่ย มันมีโอกาสไหม เขาไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้ไหมอ่ะ มาดู action กันบ้างนะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ที่จริงคุณก็ move ไปข้างหน้าแล้วนะ มองไปข้างหน้า คิงเหรียญ 1ดาบ แล้วก็มีบ้างที่ยังนึกถึงนะคะ มีคนส่องคุณด้วยเนี่ย อันนี้ราศีเมษ คนต่างชาติก็ได้นะ บางท่านมีการปิดกั้นกันบล็อกกันไป หรือมีกำแพงนะ ไม่ค่อยคุยกัน 1เหรียญ ไนท์ถือถ้วย นะคะ Star The Strength นะคะ ความรักครั้งนี้หมอมินว่าที่จริงนะคะ บางท่านก็ไปเริ่มดีลกับคนใหม่ๆแล้ว แต่คนบางคนยังส่องคุณอยู่นะคะ หมอเห็นไพ่สื่อสารขึ้นมาอยู่ในตรงเนี้ย บางคนมีโอกาสได้พูดได้คุยนะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ จะได้ไปต่อหรือจะพอแค่เนี้ยมาเคลียร์ว่าเอ้ยมันเป็นยังไง แบบที่หมอพูดนะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือความชัดเจนของคุณ คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องรอแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับกับคนคนนี้ ชีวิตคนเดือดสันคุณก็มองไปข้างหน้า ถึงแม้จะมีเสียใจบ้างที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ปล่อยไว้ นะคะ แต่เราก็ปล่อยไป ดวงคุณมีเสน่ห์นะ The Lover อยู่ตรงนี้ มาไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ ไพ่จะแนะนำอย่างไร The Sun ก็เห็นไหมไพ่8ไม้เท้าขึ้นมา มีโอกาสที่คุณนะคะ มีใครสักคนจะทักทายคุณมานะคะ หมอว่าคนเก่าๆอยากจะติดต่อกลับมานะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบนี้เลย เห็นไหม The Lover สำหรับนี้ที่จริงมีเสน่ห์แต่ว่า บางคนจะได้วนกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาบางอย่าง แต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์จะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือความชัดเจนนะคะ คุณเป็นคนเลือก คุณเป็นคนตัดสินใจตรงนี้ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการติดตามและรับชม ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมีในดีไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะครูหมอก็ทิ้งไว้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ